ฝันเห็นนางผดุงครรภ์หมอตำแย หรือหมอทำคลอด มักสื่อถึงการเกิดสิ่งใหม่ การเริ่มต้น หรือการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิต แต่ความหมายจะต่างกันตามเพศของผู้ฝันด้วย หากผู้ฝันเป็นผู้หญิง จะมีเกณฑ์เสียเงินเสียทอง หรือมีรายจ่ายไม่คาดคิด อาจเกี่ยวกับข้าวของชำรุด หรือเรื่องที่ต้องควักจ่ายกระทันหัน จึงควรระวังเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นพิเศษในช่วงนี้ ในทางกลับกัน หากผู้ฝันเป็นผู้ชาย ความฝันนี้กลับให้ความหมายดี โดยทายว่าจะหมดเคราะห์หมดทุกข์ เรื่องติดขัดจะค่อยๆ คลี่คลาย และยังมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภเล็กน้อย โดยเฉพาะโชคที่มาจากผู้หญิง หรือเพศตรงข้าม ถือเป็นฝันที่ช่วยเปิดทางให้สถานการณ์ดีขึ้นอย่างช้าๆ แต่ชัดเจน เลขนำโชคคือ 089 108 809 08 09 10